อยู่ระวง เราจัดให้ นี่ครบกำหนดสามวันแล้ว ยังไม่มีวี่แววเลย หรือว่าจะถอดใจไปแล้ว อย่าให้เจอนะ
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี
อารางวัลด้วยน้องมาร์ค
เมื่อคืนฝันดีน่าตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี
เสียงหน่อยแล้วเสียงมา
พาไปเที่ยวดูหนัง
เฮ้ย
พาไปนั่งดูทีแล้วพาไปเที่ยวชมสวนเห็นดอกลำดวนจะส่งให้ดูสิ
โอ้ โห เฮ้ย
เสียบหูไปตั้งหลายหนก็เสียบหล่นเสียบหล่นตั้งหลายว้าย ตกใจตื่นมาเสนีแม่ เสียดายจังเฮ้ย กำลังดี เต้นแก้หนาวหน่อย มึงเหมือนวิญญาณตามตัว นี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตีห้าไม่ถึงก็จวนที่ทบทวนเรื่องฝัน
โอ้โห
ดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกะตีกะติกอนารักน่าตี เตียนมาออดอ้อตอ ทำสนอมากมี
อีผี
ฝันว่าคิดอยู่ว่างๆถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี
โดนตังค์ด้วย ทำไงอ่ะ
ความคิดก็หยุดลงปั๊บอะหนุบหนับหนุบหนับเขาจับเขาจี ตกใจตื่นตอนตีสี่
ไปทำที่ไหนมาเนี่ย
แม่เสียดายจัง
เฮ้ย
เฮ้ยเสียดายจัง
โอ้โห สักหลังซะด้วย
เพื่อนสาวโซโล่ค่ะ
ชอบผู้หญิงมีรอยสัก
เฮ้ยว้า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 โอ้โหยเฮ้ยโอ้โห
โอ้ แม่คุณเลย นี่ลำไส้ไม่สะเทือนแล้วเนี่ยเฮ้ยพี่หนู
โอ้โห โอ้ยไส้หลุด
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
อ้าว โอ้โหตีไม่ได้ดูลิเกเต้นเลยมั้ง
ผมมึงยัด
ดีใจมากนะ
มึงยัดกางเกงเป็นตัวเหรอ
ซิลิโคนหนูหลุดกับพ่อ
อารวันหน้าเวทีด้วยครับ
นี่
ใครเนี่ยลูกใครเป็นใครมาจากไหนกันเนี่ย
กราบสวัสดีค่ะคุณพ่อค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวรอเพื่อนรับรางวัลแป๊บหนึ่ง สภาพมึงไม่น่าเดินมาถึงตรงนี้ได้
ขอบพระคุณคุณพี่
โอ้โหเสียงเป็น
เสียงไม่ไหน
มันหนาว ขอบคุณค่ะ happy ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่บอวิวนะคะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อหนูเป็นเพื่อนบุษบาบุษบงค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อขา
ชื่ออะไรเนี่ยลูก
หนูชื่อสีแสดค่ะ
สีแสด
สีแสด
ชื่ออะไรเรา
แองเจลิน่า
อะไรนะ
แองเจลิน่า
พูดให้มันชัดถ้อยชัดคำ
แองเจลิน่าค่ะ แล้วให้กูเอาเอาอังกฤษได้ไหม
ชื่ออะไร
ครูจุ๋มค่ะ
จะมาตีเด็กนักเรียนยังไง
ไม่ชอบใครตบหมดเลย
อุ้ย นี่ยืนตกตกใจหมด ไปถามมันละคะ
ไม่น่าไม่ไม่น่าจะมีแรงตอบแล้วล่ะ
มันตอบได้ค่ะมันตอบได้
นะเดี๋ยวผมทำบุญไปให้
ไม่ใช่แต่แก
ใครเนี่ย
เอายังไม่
ชื่อบิงค่ะ
นะ
ไอ้บ้าน
ใครมาจุดอะไรวะ
ไม่จ้ะ ชื่อน้องบิงค่ะ
โอ้
ตอนเล็กๆน่ารักโตมาเป็นอย่างเงี้ย
โหนี่อนาคตภาพอนาคต
โอ้ย
<laughs>
กูจะดูลูกมึง
เป็นเพื่อนบุษบาบุษบง
หนูจะมาร่วม happy birthday ค่ะวันนี้วันเกิด
งั้นรีบไปเลยลูกประตูสีชมพูซ้ายมือ
อ๋องั้นขอบคุณค่ะคุณพ่อค่ะ
พ่อกำลังติดธุระอยู่
อยู่ไม่ได้แล้วครับไปดีกว่าค่ะ
รอเจอเพทายไพฑูรย์แล้วก็อีกสองตัว
ค่ะไปก่อนค่ะ
เพทายไพฑูรย์เฮ้ยนั่นไอ้ไอ้ไอ้บ้านแพร่มึงหลอกกูนี่มาเฮ้ยหยุดเลยนะ
อ๋อเฮ้
นี่ ตายแล้ว
ตัวอะไรเนี่ย กัดหรือเปล่าเนี่ย
บุษบาบุษบง
เดินก็ลำบาก เฮ้ย อันนี้น้องพี่ ไม่เคยแต่งอะไรแบบนี้เลยชีวิต
พงษ์ เดี๋ยว
นี่ฮะ
เรามากันสี่คนไม่ใช่เหรอพงษ์ท่าน
สี่คนใช่
แล้วหายไปไหนคนหนึ่งอะ
ไปไหน
อ๋อถ้าโอ้โหถ่ายรูป
ไหนลูก
เร็ว
เธอเธอมาไปใช้ความสวยเร็ว นี่ตรงนี้ยืนบทตายค่ะ มายืนตรงนี้สิ
ไม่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 
โอ้โห
พวกเรา
เชิดเชิดค่ะเชิด
หนึ่งสองสามเกต หนึ่งสองสาม
หลุดมาจากสวนสัตว์ลพบุรีแน่เลยเนี่ย
เหมือนเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตายแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มามามา
บุษบง นี่เพื่อนน้องหรือเปล่า
จ๋า ไม่เคยมีเพื่อนรูปร่างแบบนี้เลยจ้า
โธ่ ใช้คำว่ารูปร่าง
สวัสดีใจยายควร
มานะวันนี้มานะวันนี้มา วันนี้มาอุ้ยขนลุกขนลุกขนลุกเลยขนลุก
ตายแล้ว
ขนลุกค่ะ
เดี๋ยว ประทานโทษนะคะ
อืม
นี่ฉันไม่เคยมีเพื่อนรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลย นี่คุณตายแล้ว เป็นใครมาจากไหนคะเนี่ย
นี่ อุ๊ยทำไมผมหรืออะไรเนี่ยทำไมปิดขนาดนี้นี่คือว่าฉันเนี่ยจะขอแนะนำตัวเองเป็นทางการฉันนางสีแสด
ฮะ
นางสาวสีแสด
และและยายคนนั้นชื่ออะไรฮะ
ชื่ออะไร
แองเจลิน่าค่ะ
โอ้โห
ที่ผ่านนั่นเป็นอะไรมันสำลักตาย
แล้วหล่อนเลยชื่ออะไรฮะ
คุณจุ๋มค่ะ
เธอเป็นอะไรทำไมขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ข้างบนแย่
เธอถามชื่อ
มีเชื้อโควิดหรือเปล่าฮะ
ชื่อน้ำเพชรก็
โอ้โหนี่
โอ้โหน้ำเพชร
น้ำเพชร
อันนี้ตอนหลังคลอดใช่ไหม
หลังคลอดตอนแรกให้หมอผ่าเอาลูกออก
ทำไมอ่ะ
อ่า
หมอผ่าเอาปอดออก
ก็เขานึกว่าลูกเหรอ
น้ำเพชรเลยเป็นอย่างนี้
ตายแล้ว
นี่
นี่
ฉันขอแนะนำตัวนะฉันจะเป็นเมียของพี่เพทายและพี่ไพฑูรย์
ฮะ
นี่พวกเธอไปยุ่งกับผัวคนอื่นเขาเนี่ยไม่ดีนะคะ
เฮ้ย ตายแล้ว นี่ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าเจ้าพี่เพทายไพฑูรย์เขาจะมีรสนิยมแบบนี้
ใช่
เขาชอบแบบนี้เขาชอบอวบ
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลย
ออกไม่ได้ค่ะไม่ออกนี่
ตบเปล่า
บอกเลยนะว่าวันนี้ถ้าไม่เลิกยุ่งกับผัวชาวบ้านเขานี่นะวันนี้ฉันตบแน่
อ๋อตอบก็ตอบสินึกว่าคิดตัวแล้วไงฮะ
พี่พลาด
อย่ายอมนะพี่บุษบา
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยว่าจริงหรือยังแม่หล่อนว่าจะเป็นคู่นอนของพี่เพทายว่าจริงหรือยังแม่หล่อนว่าจะเป็นคู่นอนของพี่เพ
รำคาญผมเลย อย่ามาหยิกนะ
อะไรกันเนี่ย
ทาย หุ่นอย่างนี้คงไม่มีใครที่จะสนใจเอาไปทั้งคัน
โอ้ย
เอ้ยเออเออเออเอย
ทุเรศ
เอ้ยเออเออเออเอยปากดีจริงนะอีแบะอย่ามาจอแจ๊ะเดี๋ยวตบประจาน
นี่
ปากดีจริงนะอีแบะอย่ามาจอแจ๊ะเดี๋ยวตบประจานสำหรับเพทายบอกไว้เลยหล่อนเมื่อคืนยังนอนกัน
ว่าพี่ ทำไม
ไอ้เออ
ใช่
เงยมาเนี่ยไอ้เออเงย
แหมหน้าตึงมาเชีย
นั่งหน้าต่อ
แรงๆค่ะ
หน้าแก่มาสา
ไปยืนให้เขาด่าอยู่ได้เธอ
รแหน่จริงนะคุณนาย
ด่าแรง
นั่งหน้าต่อ
แรงอีกค่ะๆไวกว่านี้หน่อย
หน้าแก่มาสารแหน่จริงนะคุณนายดูหน้าแก่
ทำไมเหนื่อยจัง
ไม่มีสกุลโถ
นี่อีนี่ฟิตอีนี่ฟิต
แม่คุณ นึกว่าคุณยาย
เอ้ยเออเออเออ
เออ วันเออ
เนี่ย
ชี้หน้านะ
อีฟันเหยินขารีบพูดจามุบมิบเห็นแล้วนึกมัน
ไม่แล้วจ้ะ
สู้มันลูกเหลียว
ฟันห่างขารีบพูดจามุบมิบเห็นแล้วนึกมันมาทำน้ำออยลอยหน้าพูดจาเชี่ยงช้าแล้วมันจะด่าไงท่าน
เหลียวสู้มัน
ทุเรศ
เอ้ยเออเออเออเอย
ไม่ยอมนะ
โอ้ยลำด้วย
พรุ่งนี้จะไปบางกอกไปซื้อหัวก๊อกตั้งสามสี่อัน
โอ้โหลำด้วย
พรุ่งนี้จะไปบางกอกไปซื้อหัวก๊อกตั้งสามสี่อัน
หลังลาย เอ
ตรงนั้นมาตรงนี้ให้น้ำท่วมหนีไปทาง
โอ้โห
เอ้ยเออเออเออเอยเอ้ยเออเออเออเอยทำปากดีกันไม่โยกจะฉีดได้ก๊อกเดี๋ยวหัวมึงจะกุดทำปากดีกันไม่โยกจะฉีดได้ก๊อกเดี๋ยวหัวมึงจะกุดมึงอย่ามาทำเป็นเก๊กเดี๋ยวเจอกูเด็กดอนพุทธ
สู้เขา
ไอ้เอ้ยไอ้เอ้ยหน้างอเหมือนจะหวัก
โอ้โหมือ
นี่
น้ำหน้าหักเหมือนกระบวยน้ำหน้างอเหมือนจะหวัก
มันด้วยโอ้โห
ใจเย็น
น้ำหน้าหักเหมือนกระบวยมึงอย่ามาพูดพอยพอยหน้าพวกอีลอยหัวใจ
มัน เนี่ย
ปะหนึ่งสู้มันปะหนึ่ง
เอ้ยเอ้ยเอ
โอ้โห
้ยโถยอ้วนนี่บัว
ยายอ้อยเอาแล้ว
โถ ยอ้วนนี่บัว
เฮ้ย
ตายแล้ว
ทุเรศทุลังมาก
ถ้าพูดดีๆไม่ไปจัดการเลย
ฉัน ฉันไม่อยากทำเธอนะ
อ๋อ มาสิ
นี่ฉันแค่ค้ำหัวเธอก็สู้ไม่ได้แล้วดิมือเดียวด้วย
ได้ยังไงก็ฉัน
ฉันมือเดียวด้วยนี่มือเดียวเลยค่ะ
อ้าว
พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม
นี่ไงไม่รู้เรื่องเหรอ
เอาละ เฮ้ย
กระชากแรงนะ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 กระชากแรงไปแล้ว
เอ้ยแผลยังไม่หายใจเย็นใจเย็น
แรงไปแล้ว แรงไปแล้ว
ใจเย็นใจ
แรงไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้พี่ครับ พี่
อย่า
ทำไมครับเอ้ยพี่
รักษาเวลา ที่ทำแบบนี้เพราะกูรักมึงอะ
อ่ะ
ผมไปเตะบอลมาพี่ผมมาช้าขอโทษ
ไอ้เพเป็นพ่อมึงเหรอ
โอ้โทษพี่
จ้านะ มึงไปอยู่กับไอ้เพไหม
แพ้การนั่นเหรอครับ
เออ แผลพี่ต้น
นี่โอ้โห
เจ้าพี่ ตายแล้วทำไมถึงนึกถึงตัวแบบนี้นี่พี่คะ
เดี๋ยว
จริงด้วย
ไม่มีเวลาอธิบายตอนนี้สิ่ง
ทำเป็นเด็กไม่ได้
มีแล้ว
ที่ต้องการนั่นคือ
เพคะ
เอาแหวนไปอะไรเอาแหวนมาก่อนแหวนมา
แหวนแหวนมา
เฮไทยไว้ทุน
แหวนปล่อยคือเขาไหมคะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
หยุดนี่
คุณพ่อ
ราชบุตร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ่อ เอ่อคุณ
ไอ้หนูหลีกไปลูก
คุณพ่อใจเย็นก่อนค่ะ
อะไร
บุกรุกขึ้นมาบ้านของฉันได้ยังไง
บุกรุกอะไรก็ให้หาวิธีเข้าบ้านมาแหวนไม่ใช่หรือไงก็ใช้วิธีปลอมตัวแล้วก็ได้แหวนมาแล้วเนี่ยก็แต่งงานสิ
เอ้าไอ้หนูแล้วไปให้เขาทำไมล่ะลูก
เขาขอค่ะคุณพ่อ
ปะโถ ยนี่
อ้าวอ้าวอ้าว
แต่ปลอมเนื้อปลอมตัวอย่างนี้เพราะฉะนั้นสัญญาถือเป็นโมฆะ
อ้าวทำไมอ่ะ เฮ้ยโมฆะอะไรขี้ขี้
คุณพ่อ
ไอ้หนูหลบไป
โกงเฮ้ยเฮ้ยหนูไปเร็วไปเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
ใจเย็นค่ะ
เร็ววิ่ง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 ได้ไหมเนี่ยวิ่ง
มึงไอ้ตัวดีเลย
เร็วเร็ววิ่งเร็ว
ทำไม บุกรุกบ้านกูมึงตาย ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮไทยไพฑูรย์